สวัสดีครับ อยู่กับกระผมโกแจ็ค ในรายการตำนานโจร วันนี้จะขอกล่าวถึงเสือเปยจอมอาคม ดงพระศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ขนาดหลายคนโอบ เป็นที่เคารพ สักการะ ของทั้งบรรพชิตและฆราวาสที่พากันเดินทาง มาสักการะบูชาตลอดทั้งปี สมัยก่อนโน้น พระธุดงค์ที่เริ่มธุดงค์ จะเดินธุดงค์มานมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ปราจีนบุรีเสียก่อน จากนั้น จะไปตามทาง เส้นทางสมัยโน้นกันดารรถลาไม่มีวิ่ง มีแต่ทางเกวียนเป็นหลัก ปราจีนบุรีพนมสารคาม เป็นแหล่งที่มียาสั่งชุกชุม มีคนตายเพราะยาสั่งเป็นจำนวนมากในแต่ละปี คนที่แปลกหน้าเข้าไป มักจะถูกลองของด้วยยาสั่ง ไพฑูรย์รอนแรมหนีซอกซอนไปถึง หลังจากแหกคุกออกมาแม้จะรู้ว่าดินแดนศรีมหาโพธิ์เป็นแดนอันตรายแต่โบราณว่ายิ่งมีอันตรายมากยิ่งมีความปลอดภัยมากเช่นกัน เมื่อเหยียบดินแดนศรีมหาโพธิ์ก็ซ่อนเหลี่ยมลบคมเป็นเหมือนแมงเชื่องเชื่องตัวหนึ่งที่ตื่นทาง เพียงแต่สวมเสื้อแจ็คเก็ตทับด้านนอก ชายเสื้อยาวลงมาเกือบถึงเข่าเพื่อปกปิดปืนสองกระบอกที่พกติดตัวไป แว่นดำสวมทับในตาเพื่อมิให้ใครสังเกตเห็นดังนั้นไพฑูรย์ จึงติดแว่นตาดำออกนอกบ้านครั้งใดจะใกล้หรือไกลก็ต้องสวมแว่นดำ ศรีมหาโพธิ์ไม่มีโรงแรมมีแต่ศาลาวัดหรือศาลาพักคนเดินทางผ่าน ในเขตท้ายวัดสำหรับคนเดินทางผ่านไปมาได้ซุกหัวนอนชั่วคืน ตลาด มีเพียงตลาดเช้าอาหารก็พื้นบ้าน ข้าวเหนียวนึ่งเนื้อเค็มปิ้งหรือทอดพอตลาดวายแล้วก็หาอะไรกินไม่ได้ ต้องตุ๋นข้าวเหนียวกับเนื้อเค็มหรือปลาเค็มไว้จนเย็นสามวันที่ไพฑูรย์นอนในศาลาพักคนเดินทางบริเวณท้ายวัดศรีมหาโพธิ์ เสื้อผ้าก็ไปจ้างร้านซักผ้าเล็กๆที่มีอยู่ร้านเดียวซักทำความสะอาดแล้วรีด ครุ่นคิดอยู่ว่าจะไปที่ไหนดี ก็พอดีค่ำนั้น มีคนเดินทางผ่านมาพักที่ศาลาไพฑูรย์กำลังกินข้าวเหนียวพอดี จึงเรียกอาคันตุกะแปลกหน้าให้มากินด้วยกัน อาคันตุกะแปลกหน้าคงจะหิวและไม่รู้จะไปหาอาหารที่ไหน จึงรับข้าวเหนียวที่ไพฑูรย์แบ่งให้กินอย่างอร็ดอร่อย ตามด้วยน้ำที่ไพฑูรย์ซื้อกระบอกไม้ไผ่มาจากตลาด แล้วไปตักน้ำบ่อ มาใส่ไว้สำหรับกิน ขอขอบคุณมากพ่อคุณ ฉันชื่อเปลว เขาเรียกกันติดปากว่าหมอเปลว ฉันกลับจากรักษาคนไข้ที่ถูกยาสั่ง พอฟื้นแล้วก็จะกลับบ้านที่บ้านศรีมหาโพธิ์เหนือนู่นแน่มาค่ำเอากลางทาง อาหารที่ทางโน้นเขาห่อมาให้ก็หมดเสียเมื่อตอนเพลนี้ ได้พ่อคุณให้ทาน เลยพ้นจากการเอาน้ำลูบท้องไปได้ เรื่องเล็กครับคุณลุงหมอ ผมชื่อเปียมาจากบางกอกมาหาญาติแต่ไม่พบ เลยมาพักที่ศาลาพักคนเดินทางนี้ เห็นคุณลุงหมอมีท่าทางอิดโรยจึงแบ่งอาหารให้รับประทานอย่าเห็นเป็นเรื่องใหญ่โตเลยไพฑูรย์กล่าว ไม่ได้หรอกพ่อคุณกินข้าวเขาเปล่าๆไม่มีอะไรตอบแทนก็เสียทีเอาอย่างนี้ลุงจะมอบยาถอนพิษยาสั่งที่ลุงปรุงตามตำรับที่ตกทอดประจำตระกูลให้ ลุงหมอเปลวล้วงลงไปในย่ามหยิบตลับยาออกมายื่นส่งให้ไพฑูรย์รับมาอย่างงงๆก่อนจะถามว่า ให้ผมและลุงหมอจะเอาที่ไหนใช้เวลาจำเป็นเล่า ลุงหมอเปลวกล่าวตอบว่า ลุงมีในขวดอีกพอสมควร แบ่งใส่ตลับไว้ขายให้ผู้ที่ต้องการยาถอนไว้ติดบ้านติดตัว อ้าวลืมบอกวิธีใช้เคี้ยวให้แตกห้าเม็ดแล้วดื่มน้ำตามเมื่อมีอาการของยาสั่ง ยาสั่งเขาสั่งในอาหารมีส่วนผสมที่ต้องการให้กินตายเช่น เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อวัวเนื้อควายพอกินยาสั่งเข้าไปในตัวแล้ว ก็รอเวลาที่จะไปกินอาหารที่ตรงกับชนิดยาสั่งยาสั่งก็จะออกฤทธิ์ อาการก็คือปวดท้องรุนแรงมีความร้อนแล่นขึ้นจากกระเพาะอาหารขึ้นไปด้านบน ร้อนเหมือนอยู่ในกองไฟหากไม่มียาถอนกินเพื่อสกัดพิษ จะเข้าหัวใจ แต่ยังไม่ตายทีเดียวอีกหนึ่งชั่วยามหากไม่มียาแก้ก็สิ้นใจหมอเปลวยังกล่าวต่ออีกว่าหากพบคนถูกยาสั่งจะต้องการรู้ว่าแก้ไขได้ทันหรือไม่ให้ถอนเส้นผมของคนถูกยาสั่งขึ้นมาแล้วเอารากผมมาแตะกับเล็บหัวแม่โป้งของเราหากติดอยู่แสดงว่าแก้ได้หากไม่ติดแสดงว่าแก้ไม่ได้การแก้ให้เอาก้านมะละกอมาแยงเข้าไปในคอลึกๆตำยาเม็ดห้าเม็ด ให้ละเอียดผสมน้ำกรอกลงไปไม่นาน จะได้ยินเสียงท้องร้องโครก แสดงว่ายาสั่งกลับไปอยู่ในท้องคนไข้จะรู้สึกตัวแล้วอาเจียนเอาอาหารและยาสั่งออกมา สำหรับพ่อคุณเมื่อรู้ว่าอาการของคนถูกยาสั่งเป็นอย่างไรแล้ว พอถูกเข้าก็รีบกินยาถอนทันที ไม่นานก็จะอาเจียนเป็นอาหารและยาสั่งออกมาจนหมด สายวันรุ่งขึ้นหมอเปลวก็เดินทางจากไป ไพฑูรย์รู้สึกคว้าง จึงรีบเดินตามหลังหมอเปลวไปติดๆร้องตะโกนเรียกด้วยเสียงอันดัง ลุงหมอเปลวผมไม่คิดว่าจะพบญาติอีกแล้ว ขอตามไปเที่ยวบ้านลุงหมอเปลวที่ศรีมหาโพธิ์เหนือได้หรือไม่หมอเปลวกล่าวว่า ปัดโธ่ทำไมจะไม่ได้จะชวนก็เกรงว่าคนบางกอก ไม่อยากไปบ้านป่าเมืองเถื่อนเลยไม่ชวน บ้านศรีมหาโพธิ์เหนือเป็นบ้านป่าจริงๆมีอยู่ไม่ถึงร้อยหลังคาเรือน บ้านหมอเปลวใหญ่กว่าบ้านหลังอื่นเพราะเป็นตระกูลที่สร้างหมู่บ้านในยุคแรก เป็นผู้นำในการต่อสู้โจรเขมรที่มักข้ามแดนมาปล้นเป็นระยะระยะ หมอเปลวเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้าน อนุญาโตตุลาการหมอยาผู้ประกอบพิธีกรรมของหมู่บ้านและผู้นำในการต่อสู้กับพวกโจร หมอเปลวหันไปถามไพฑูรย์ว่า พ่อคุณจะพักกี่วันก็ได้ฉันจะขอแรงชาวบ้านเขาผัดกันทำอาหารมาให้แต่หากว่ามีเรื่องคับขันเกิดขึ้น พ่อหนุ่มรีบไปหาที่ซ่อนเอาตัวรอดที่นี่ มักมีโจรเขมร มาปล้นเป็นระยะระยะ โจรพวกนี้ มีไอ้เปรยเนียงเป็นหัวหน้า หมอนี่มีวิชาอาคม ลุงเคยสอยมันด้วยปืนแก๊ปถูกจังๆจนหงายท้องหงายไส้หลังผึ่ง แต่ก็ลุกขึ้นมาสู้อีกพวกเราช่วยกันเล่นงานจนเตลิดหนีแต่ก็ไม่เข็ดมันเคยประกาศว่าจะฆ่าลุงให้ได้สักวันหนึ่ง ไพฑูรย์นิ่งไม่พูดอะไรแต่คิดในใจว่าหากเจ้าเปยมันบุกเข้ามาจะลองวิชาดูสักตั้ง เข้าไปในห้องนอน ที่หมอเปลวจัดไว้ให้ถอดเสื้อแจ็คเก็ต ดึงปืนออกมาตรวจความเรียบร้อยผลักโม่ออกสำรวจกระสุนในแม็ก ตรวจกระสุนสำรองก่อนจะวางไว้ใกล้ตัวเอาเสื้อแจ็คเก็ตคลุมไว้ คืนวันที่สามเสียงปืนดังกลางดึกปลุกให้ไพฑูรย์ตื่น สลัดผ้าห่มออกเสียบปืนเข้าที่ขาสวมแจ็คเก็ตและเปิดประตูคานออกมาดูเหตุการณ์เพราะตอนนั้นกำลังมีการยิงต่อสู้กัน กระสุนอาจหลงมาถูกเข้าเสียงปืนดังมาจากศาลาการประชุมของชาวบ้าน ไพฑูรย์วิ่งอ้อมไปยังต้นเสียงปืน ขณะที่วิ่งอ้อมไม่ได้ทันระวัง จึงถูกโจรยิงใส่ถึงกับหงายหลังตึง พอหายจุก จึงค่อยๆคลานเข้าไปตรงจุดที่ถูกยิงเห็นเปลวไฟแลบออกมาจากตรงปากกระบอกปืนจึงเล็งปืนยิงใส่สามนัดเป็นการยิงหวังผล การยิงโดยกะระยะว่าหนึ่งในสามนัดจะเข้าเป้าเสียงร้องดังลั่นแล้วเงียบไป ไพฑูรย์วิ่งต่อไปข้างหน้าโดยคราวนี้วิ่งสลับฟันปลาบังต้นไม้เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเสียงปืนดังชัดขึ้นแสดงว่าใกล้จุดปะทะไพฑูรย์คลานเข้าไปจนใกล้จนได้ยินเสียงเรียก เปลยเปลย แล้วมีเสียงตอบดังกลับมา คนที่เรียกเคลื่อนที่เข้าหาแนวต้านทานของชาวบ้านที่ซุ่มเงียบไม่ยิงส่งเดช เสียงหมอเปลวสั่งยิง เสียงปืนฝ่ายชาวบ้านดังสวนมาสมุนของเจ้าเปลย ถูกกระสุนนอนตายสามคน ไพฑูรย์ได้ยินเสียงสบถด่าทอแล้วเจ้าเปยก็พาออกจากการต่อสู้ สัญชาตญาณบอกว่าให้วิ่งอ้อมไปดักหน้าโดยใช้ฟังเสียงวิ่งที่อยู่ข้างหน้า พอทันกันไพฑูรย์ก็ตะโกนว่าไอ้เปยไอ้เสือเปย วันนี้มึงตาย เสือเปยตะโกนสวนมาว่ามึงนั่นแหละตาย เสียงปืนดังขึ้นไล่เลี่ยกันไพฑูรย์เซจากแรงปะทะของลูกปืนที่มารู้ตอนหลังว่าเป็นปืนพาราเบลลัมเสือเปยก็หงายหลังปืนหลุดจากมือ ไพฑูรย์ลุกขึ้นก่อนปีไปเอาปืนจ้องเอาไว้เสือเปยตาเหลือกยกมือไหว้ขอชีวิตไพฑูรย์ไม่เหนี่ยวไกเพราะลูกผู้ชายเมื่อขอชีวิตก็ให้ แต่ชาวบ้านที่ตามมาทันไม่ยอมหมอเปลวดึงมือไพฑูรย์ผละออกมาหูยังได้ยินเสียงดังตุบ ตุบเสียงดังเหมือนตีวัวตีควายบรรดาญาติของพวกที่ถูกเสือเปยฆ่าตัดสินประหารชีวิตรุ่งเช้าไพฑูรย์ไปดูศพเสือเปย บอกว่ามีรอยถูกตีจนน่วมไปหมดแต่ไม่มีเลือดออกสักหยดหน้าตายุบมองไม่เป็นหน้าคน เป็นการตีด้วยไม้ที่พอจะหาได้ ศพของเสือเปยถูกเผาทิ้ง อีกสามวันต่อมาไพฑูรย์ลาหมอเปลวกับศรีมหาโพธิ์ ก่อนจะออกจากปราจีนบุรี พร้อมกับยาถอนยาสั่งที่ได้จากลุงหมอเปลวติดตัวไว้เพื่อป้องกันตัว ขอบคุณนักเลงโบราณ ตำนานหนังเหนียว สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงาน วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ